หมวยอริสรา เผงยพี่ หนุ่มกรรชัย ไปเที่ยวพักผ่อนชาร์จแบตเฉยๆ ที่ผ่านมาทำงานหนักมาก เรียกได้ว่าช่วงนี้หายไปเลยกับพิธีกรหนุ่มอย่างคุณ หนุ่มกรรชัย ที่ตอนนี้ลางานหายจากการทำข่าวไปถึง เก้า วันแล้ว จนแฟนคลับแฟนข่าว รวมถึงแฟนๆรายการที่คุณ หนุ่มกรรชัย เป็นผู้ดำเนินรายการต่างก็พากันสงสัยว่าทำไมหายไปนานจัง มีเรื่องอะไรหรือเปล่า หรือมีปัญหาหรืออะไรเกี่ยวกับช่องหรือเปล่า จนล่าสุด สื่อมวลชนก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิธีกรหญิงที่ร่วมรายงานข่าวกับคุณ หนุ่มกรรชัย ซึ่งก็คือคุณ หมวยอริสรา โดยทางด้านของ หมวย ก็ได้บอกประมาณว่า พี่หนุ่มไปเที่ยวพักผ่อน เฉยๆเหมือนเป็นการชาร์จแบต ซึ่งไปได้ เก้า วันแล้ว รวมเสาร์อาทิตย์นี้ เดี๋ยววันจันทร์ก็กลับมาพร้อมเผยอีกว่า ตั้งแต่ทำงานร่วมกันมาเพิ่งเห็นพี่หนุ่มลาหยุดพักงานนานก็ครั้งนี้ เพราะปกติพี่หนุ่มจะทำงานแทบทุกวัน ปกติถ้าพี่หนุ่มจะลางานก็จะเป็นการไปขึ้นศาล และยังชื่นชมคุณ หนุ่มกรรชัย อีกยกใหญ่เผยว่าพี่หนุ่มพลังเยอะ บางวันนั่งอ่านข่าวอยู่ในห้องส่งถึง สี่ ชั่วโมง และพี่หนุ่มยังเป็นเป็นคนที่อ่านข่าวด้วยแล้วอุ่นใจมาก เพราะจะคอยบอกคอยเตือนตลอดว่า ตรงไหนพูดได้ตรงไหนต้องระวัง และบางครั้งเผลอหลุด พี่หนุ่มก็จะช่วยแก้ให้